สนับสนุนโดย True 5G คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก nPerf 6 ปีซ้อน
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันกับ Room Service News และผ้าแพรแล้วนะคะสำหรับข่าวแรกของเราเนี่ยโอ้โห ยกนิ้วให้กับความเก่งของพี่เอ ศุภชัยเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนทักว่าเอ๊ะทำไมพี่เอผอมลงผอมลง ล่าสุดค่ะจะบอกว่าผอมถึงขั้นต้องไปตัดชุดใหม่ เพราะว่าตอนนี้เอวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นไซส์ S หมดแล้วค่ะ สวยวันสวยคืนเลยล่ะค่ะสำหรับผู้จัดการดาราซุปตาคนดังเอ ศุภชัยค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นกันนะคะ ว่าช่วงนี้พี่เอเนี่ยฟิตมากๆ จนรูปร่างผอมลงจากเดิมมากๆค่ะ จนใครเห็นก็เป็นต้องทักว่าโอ้โหผอมจริงไม่จกตา แถมยังผอมลงเรื่อยๆด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะพี่เอได้โพสต์ภาพลง Instagram ขณะที่กำลังมีช่างนั้นมาวัดไซส์เสื้อผ้าให้ใหม่ เพราะว่าตอนนี้ค่ะไซส์เนี่ยเปลี่ยนเป็น LS หมดแล้วกับแคปชั่นที่เขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่าตื่นเช้ามาตัดชุดใหม่ เพราะไซส์เปลี่ยน LS แล้ว งานนี้นะคะก็คงต้องโละเสื้อผ้ายกตู้แน่นอน และคอมเมนต์ของแฟนๆ ใต้โพสต์ค่ะ ก็มีแต่คนชมพี่เอนะคะ เช่นพี่เอสวยขึ้นเยอะเลยค่ะผอมลงเยอะมากๆ LS แล้วเลิศปังไม่หยุด S มากแม่ สวยมากๆนะคะ บางก็มาถามว่าทำยังไงถึงจะได้เอวแบบนี้คะบางมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ สุดยอดไปเลย โอ้โห ยกนิ้วให้กับวินัยในการควบคุมอาหารออกกำลังกายลดน้ำหนักของพี่เอมมากจริงๆนะคะ อันนี้คือเราเห็นกับตาเลยว่าผอมลงเรื่อยๆ โละชุดทั้งตู้แน่ๆเลยค่ะแบบนี้ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เขาตื่นเต้นกับทายาทคนใหม่แล้วสำหรับครอบครัวของคุณเจนนี่รัชนกนั่นเอง ล่าสุดนะคะ เห็นเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เธอและคุณสามีที่ตื่นเต้น คุณแม่สามีเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งตื่นเต้นทั้งเป็นสายเปย์เลยล่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าตื่นเต้นกับทายาทคนใหม่ของครอบครัวกันมากๆค่ะสำหรับครอบครัว นักร้องและเจ้าของค่ายเพลงสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ที่ตอนนี้ก็กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนแรกอยู่ ท่ามกลางความยินดีและความตื่นเต้นของครอบครัวทั้งของฝ่ายตัวเองแล้วก็ฝ่ายสามีอย่างคุณยิวค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ของหนุ่มยิวที่ล่าสุดใจป้ำเลยนะคะ เตรียมของขวัญไว้ให้หลานสาวคนแรก แบบที่เรียกว่าทุ่มมากๆค่ะ โดยคุณเจนนี่นะคะได้เผยแชทที่คุยกับคุณแม่สามี ซึ่งในแชทเนี่ยแม่สามีได้ส่งภาพพื้นที่สวนยางมาให้กับสาวเจนนี่ แล้วก็บอกค่ะว่านี่แหละคือสวนยางของยูจิน ซึ่งคุณเจนนี่นะคะก็ได้ตอบกลับคุณแม่ไปว่า ไอ้ย่าเป็นหลานแม่ใจบดีจริง พร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณนะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวเนี่ยยังแคปชั่นภาพนี้เอาไว้ด้วยว่าล่าสุดแม่สามียกสวนยางให้หลานแล้ว ขอบคุณคุณย่าสิลูก นี่ขนาดน้องยูจินยังไม่คลอดนะคะเนี่ยคุณย่ายังเตรียมที่ดินไว้ให้ขนาดนี้ ถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ยต้องคอยรอชมเลยว่าคุณย่าจะจัดเต็มทุ่มเซอร์ไพรส์อะไรให้หลานสาวอีกค่ะ ขนาดยังไม่ได้เห็นหน้ากันยังไม่ได้คลอดออกมานะคะ ยังรู้สึกว่าคุณย่าเนี่ยตื่นเต้นเอาซะมากๆเลย ถ้าได้เห็นหน้าหนูน้อยแล้ว แล้วยิ่งถ้าวันไหนเขาเกิดเรียกหรือว่าพูดขึ้นมาเรียกคุณย่าคุณย่าเนี่ยโอ้โหรับรองหลงกันหัวปักหัวปั๊มแน่ๆต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ หลังจากที่คุณแม่สุดสตรองคุณแพท ณปภาออกมาอัปเดตอาการว่าตัวเองนั้นติดโควิดไป ล่าสุดค่ะเธอออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram พร้อมกับแคปชั่นเด็ดๆค่ะ หลังจากที่คุณแพท ณปภาโพสต์แจ้งข่าวว่าติดโควิด -19 ไปเมื่อวันที่ 24 มกราคมค่ะ แต่ว่าลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งนั้นก็ปลอดภัยนะคะไม่มีเชื้อ รวมถึงคุณแพทได้แจ้งข่าวให้ทุกคนที่ใกล้ชิดได้ทราบแล้วก็กักตัวทันทีด้วย แล้วก็ยังได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างค่ะ ทั้งแฟนหนุ่มตำรวจนายณภัทรนะคะ รวมถึงแฟนเก่าอย่างหนุ่มก๊อตที่ก็ยังมีส่งดอกไม้มาให้กำลังใจ และก่อนหน้านี้ที่คุณแพทก็เพิ่งโพสต์คิดถึงน้องเรซซิ่งค่ะ เพราะว่าแทบจะไม่เคยเห็นแม่ลูกต้องแยกกันเลย ล่าสุดค่ะวันนี้คุณแพทได้ออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดๆ พร้อมกับอัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ไอจามมันไม่ดี งั้นพี่ขอ IG ได้ป่ะ แฮชแท็กไม่ไอไม่จามไม่เป็นไข้ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันมากมายค่ะ แล้วก็ขอให้คุณแม่แพทเนี่ยหายไวๆด้วยนะคะ หายไวๆนะคะ จริงๆแหละเราไม่เคยเห็นคุณแม่คุณลูกคู่นี้เขาตัวห่างกันเลยนะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่ห่างกันนานที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอให้หายไวๆได้กลับไปเจอน้องเรซซิ่งไวๆนะคะ มากับคู่คุณพ่อคุณลูกบ้างดีกว่าค่ะ ที่ล่าสุดเราได้เห็นเขามาเจอกันแล้ว แต่คุณพ่อเนี่ยสวมวิญญาณขอเป็น FC ถ่ายรูปคู่กับศิลปินที่ปลื้มซะงั้นสำหรับคุณพ่ออ่ำและน้องแอลลี่นั่นเองค่ะ เป็นคู่พ่อลูกที่น่ารักมากเลยนะคะสำหรับคุณอ่ำอมรินทร์และน้องแอลลี่ค่ะ ที่วันนี้ครอบครัวภูมิใจสุดๆ ที่ลูกสาวทำตามฝันตัวเองได้สำเร็จนะคะ เป็นนักร้องมีเพลงเป็นของตัวเองที่โด่งดัง พอลูกเป็นนักร้องแล้วก็มีแฟนคลับที่รักติดตามให้กำลังใจอยู่ตลอดค่ะ นานๆก็จะได้เจอกันที คุณพ่ออ่ำเขาก็เลยขอทำตัวเป็นแฟนคลับลูกสาวซะเลยต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ภาพที่คุณพ่อเนี่ยสวมบทเป็น FC เข้าไปขอถ่ายภาพกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเท่านั้นยังไม่พอนะคะพ่ออ่ำเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้อย่างน่ารักอีกด้วยว่าตัวจริงน่ารักน่ารักเป็นการแซวลูกที่น่าเอ็นดูมากนะคะแล้วก็ต้องบอกอีกด้วยว่าน้องแอลลี่เนี่ยสวยแล้วก็น่ารักจริงๆคือยิ่งโตยิ่งสวยนะคะทุกคนหลายคนเนี่ยโดนตกหัวใจกันไปเยอะแล้วล่ะค่ะ น่ารักมากยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆนะคะสำหรับน้องแอลลี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่คุณพ่อคุณลูกที่ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นกันถัดจากโมเมนต์น่ารักเรามาเป็นโมเมนต์ความฮอตความเซ็กซี่สุดแสนจะร้อนฉ่าที่ต้องบอกว่าเป็นเซตภาพของคุณหนูนาหนึ่งธิดาแต่ต้องเรียกว่าเซตภาพเซตนี้เอาเรื่องเลยทีเดียวค่ะ นานๆจะได้เห็นโหมดเซ็กซี่นะคะสำหรับเธอคนนี้หนูนาหนึ่งธิดาค่ะล่าสุดหลังเดินทางกลับจากทริปยุโรปเนี่ยก็เดินทางมากักตัวที่ภูเก็ตแน่นอนค่ะว่ามาทะเลก็ต้องจัดหนักจัดเต็มแบบจุกๆเน้นๆก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพวิวๆพาใจสั่นไปแล้วนะคะกับชุดสปอร์ตบราสุดแซ่บล่าสุดค่ะขอแซ่บอีกสักรอบละกันกับชุด two piece นะคะอวดผิวขาวท้าคลื่นท้าแดดเรียกว่าก็ทำทะเลร้อนฉ่าได้เบาๆเหมือนกันนอกจากจะได้เห็นภาพเซ็กซี่บนเรือหรูแล้วค่ะหนูนาก็ยังเพิ่มความเผ็ดความแซ่บกับซีนลงอ่างในชุดบิกินี่สีแดงด้วยนะคะแม้จะเห็นเพียงแค่ด้านหลังเนี่ยแต่ว่า ไฟลุกพรึบกลาง IG เลยค่ะหลายคนเห็นแล้วก็เข้ามากดไลค์ให้กับความเซ็กซี่ของหนูนากันรัวๆพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าอยากเห็นโหมดนี้บ่อยๆก็ไม่รู้นะคะว่าหวานใจอย่างหนุ่มจูเนียร์เนี่ยเขาจะห่วงหรือเปล่า